รวมกระบะ D-Max สาวก D-Max Isuzu ห้ามพลาดเลยครับ วันนี้มีให้เลือกเพียบเลย ตัวเตี้ย ยกสูง 4 ประตู ตัวแคป จัดไปเลย ราคาผ่อนเริ่มต้น 7,000 เท่านั้นเอง ดูคลิปนี้ให้จบ ห้ามพลาดเลยครับ โอ้โห วันนี้อยู่กับคลังรถกระบะนะครับ โอ้โห ใหญ่สุดๆเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมวินดีเซล กระบะเกรด A ที่คุณมั่นใจ แน่นอนครับ วันนี้เราอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก1เคมีบุรีกรุงเทพนะครับ ใครอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแวะเข้ามาดูกัน วันนี้เราอยู่มาตะลุยคลังกระบะนะครับ โดยเฉพาะสาวกอีซูซุห้ามพลาดเลยนะครับ ใครหารถกระบะอีซูซุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นแคปนะครับ ตัวเตี้ยยกสูงมีให้เลือกกันวันนี้นะครับ เราจะพามาอัปเดตสต็อกนะครับ 4-5 คันตรงนี้คุ้มค่าแน่นอน ใครหาอยู่นะครับ เบอร์ด้านล่างนะครับ ทักมาคุยกัน โทรมาคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ มีน้องแอดมินคอยให้บริการนะครับ ก่อนจะไปชมตัวรถฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดกระบะสวยๆคันถัดไป วันนี้มารวมมิตรรถกระบะกันเลย มีรุ่นไหนน่าสนใจกันบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ลุยกันเลยครับ มาคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไล่เรียงกันไปตั้งแต่เอาตัวเตี้ยก่อนนะครับ ใครหารถกระบะตัวเตี้ยนะครับ คุ้มๆราคา 300,000 กว่านี่เลยฮะมานี่เลยนะครับคันนี้ได้เป็น D-Max นะครับ 1.9S คันนี้ได้ปี 19 นี่เลยครับ สวยมากสายอึดถึกทนนะครับ สายอะไรสายสู้ชีวิตนะครับ วัยรุ่นสร้างตัวพ่อค้าแม่ขายจัดไปคันนี้นะครับ D-Max 1.9S ปี 2019 ไมล์ 80,000 เท่านั้นเอง ป้ายแดงคันนี้ 600,000 วันนี้จัดให้คุ้มๆเลยครับ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ จัดไปเลยคันนี้นะครับ ฟรีดาวไปเลยครับ ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง 7,300 7,400 ว่าไป คันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับ สวยลงตัวเป็นรถหน่วยงาน ประวัติศูนย์มาดูภายในกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูรอบนอกก่อนนะครับ สวยๆ คุ้มๆ แบบนี้ คันนี้ได้เป็นงานล้อกระทะเดิมโรงงานนะครับ ได้ความอึดถึกทน เอาไปบรรทุกนะครับเนี่ยฮะสายแบกเลย สายสู้ชีวิตติดคอก ติดหลังคาตู้ทึบว่ากันไป คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถสวยๆ เดิมๆเลยนะครับ เปิดออกมาด้านในนี่นะครับสวยๆนะครับคันนี้ได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมสวยเดิมโรงงานแบบนี้เลย นะครับพวงมาลัยนะครับได้เป็นพวงมาลัยมาตรฐานเดิมโรงงานเลยครับ ปรับได้ 2 ทิศทางนะครับ หน้าจอเครื่องเล่น CD มาตรฐานนะครับสะอาดสะอาดตัวคอนโซล เกียร์ manual 6 speed นะครับ 1.9 คันนี้ประหยัดมาก 150 ม้านะครับคันนี้ 150 ม้า cab เปิดได้ open cab แบบนี้นี่เลยฮะสะอาดสะอาดกริบๆเลย เบาะสวยๆ ตึงๆ ไม่ยุบไม่ขาดอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 7,300 รายได้ 15,000 ซื้อคนเดียว จบๆ ไม่ต้องค้ำนี่เอาคันนี้ไปใช้กันนะครับ สวยครบจบคุ้มไปกันต่อเลยครับ ตัวเตี้ยไปแล้ว จัดยกสูงไปเลยใครอยากได้สีดำหล่อๆ เท่ๆ คันนี้เลยครับ D-Max 1.9Z Stealth โอ้โห ขึ้นชื่อว่า Stealth เป็นรุ่นพิเศษ ออปชั่นดี ออปชั่นโดนแน่นอนเนี่ยครับ ไฟหน้าได้เป็นไฟงาน projector lens เลยนะครับ สวยๆ Stealth นะครับ ตรงนี้จะเป็นคิ้วนะครับ สีเงินสวยๆ นี่คือเป็นโลโก้ signature ของเขาเลยนะครับ layer custom ด้วย <laughs> นะฮะคันนี้สวยๆ คุ้มๆ นะครับ ด้านล่างได้เป็นสปอตไลท์ไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยคันนี้ ติดได้เป็นล้อแม็กแต่งเท่ๆ มาให้เรียบร้อยนะครับ ขอบ 17 สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆ คันนี้สวยมากภายนอกนะครับ ภายนอกได้เป็นชุดสปอยเลอร์หลังนี่ฮะ ชุดสปอยเลอร์หลังเท่ๆ แบบนี้ เทียบเคียงนะครับ ถ้าเป็น Toyota ก็เป็น Rocco ล่ะ แต่คันนี้คือ Stealth นะครับ เป็นรุ่นพิเศษสวยมาก ไฟท้าย two-tone นะครับ เปิดออกมาด้านในนี่ฮะ คันนี้ได้กล้องหลังได้หน้าจอ touchscreen มีให้พวงมาลัย multifunction มีให้ นี่แหละครับ สวยครบจบคุ้มคันนี้นะครับ เกียร์ manual 6 speed จัดไปความปลอดภัยความประหยัดคุ้มค่ามาก ๆ คันนี้นะครับสวยมากเลย ป้ายแดงนะครับ 800,000 กว่าวันนี้จัดให้คุ้ม ๆ เลยครับ 589,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ได้ปี 18 ไมล์ 70,000 ราคา 589,000 ฟรีดาวน์ไปเลยผ่อนประมาณ 9,800 เอาไปใช้กันรายได้ 20,000 ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำใครหา D-Max Stealth 4 ประตูสีดำยกสูงนี่ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ซื้อตอนนี้นะครับ ซื้อตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยโทรเบอร์ด้านล่างได้เลยด่วนๆ ไปกันต่อเลยครับสำหรับใครต้องการความคุ้มมีให้อีกคันหนึ่งนะครับ ที่สำคัญนี่ฮะด้านอยู่ทางด้านซ้ายเรานี่เลยนะครับ เห็นอะไรไหมฮะ นี่คือ Carry Boy นะครับ ได้กระบะ4ประตูเท่ๆ ไม่พอ ติดหลังคา Carry Boy ด้วยนี่เลยฮะ จัดไปเลยคันนี้ ครบครบคุ้มๆนะครับ นี่คือ D-Max Hilander CAB4 นะครับ คันนี้ปี 19 ครับ ได้ปี 19 นะครับ ไมล์170,000วิ่งไม่เยอะครับ คันนี้เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ 70 โลเท่านั้นเองนะครับ สวยคุ้มค่าได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ ได้เป็นสปอตไลท์ไฟตัดหมอกให้เรียบร้อย โลโก้อีซูซุกระจังหน้าสวยๆ ชัดเจน ผิวพรรณสันเหลี่ยมสวยเดิมเลยนะครับ แม็กขอบ 18 เดิมโรงงาน Bridgestone Dueler ยางปี 22 จัดให้ ภายในต่างหากที่สำคัญนะครับ เปิดออกมาตรงนี้นะครับ ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลสวยมากเนี่ยฮะสวยจริงๆคันนี้นะครับ สวยมากภายในออปชั่นดีด้วยนะครับ ได้เป็นเบาะหนังไม่พอนะครับ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับพวงมาลัย multifunction สไตล์สปอร์ตนะครับ cruise control มีให้ด้วยที่สำคัญคันนี้เป็น push start หน้าจอ touch screen พร้อมกล้องถอยเท่านั้นไม่พอครับ Air Auto จัดไปเกียร์ออโต้6 speed จัดไป โอ้โห สวยครบจบคุ้มคันนี้นะครับ Airbag คู่หน้านะครับ คุ้มค่ามาก ๆ ความปลอดภัยจัดเต็ม สวยมากครับคันนี้นะครับ เดินทางกับครอบครัวนะครับ เดินทางใกล้เดินทางไกลคุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณหลาน จัดไปเลยคันนี้นี่แหละฮะได้มีพนักแขนด้วยนะครับ กระจกไล่ฝ้าสวยๆ ครบๆ เบาะตึงๆ ไม่ยุบไม่ขาดงานดีมากๆเลยนะครับ USB charger มีให้ตะขออเนกประสงค์มีให้ headroom สะอาดสะอาดลำโพง surround bar ด้านบน โอ้โห จบเลย คันนี้นะครับ สวยครบจบคุ้มมาก D-Max 4 ประตูแถมหลังคา Carry Boy ด้วย Highlander 4 ประตู ใครอยากได้คันนี้นะครับ จัดไปเลย 579,000 9,000 บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ไปเลยครับ ผ่อน 9,800 รายได้ 20,000 คันนี้เอาไปใช้กัน ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำเบอร์โทรด้านล่างโทรด่วนเลยนะครับ มีทั้งแคปเตี้ยไปแล้วนะครับ ยกสูงไปแล้ว ยกสูงมีแคลรี่บอยเกียร์ออโต้มาแล้วมาคู่หน้าอีกคันหนึ่งครับมาอีกคู่หน้าคู่นี้นะครับนี่ฮะใครหานะครับ สีดำมีให้ สีบรอนซ์เงินมีให้ ไปสีดำก่อนคันนี้นะครับ ได้เป็น Z Prestige 3.0 นี่ โอ้โห เครื่องแรงนะครับ เครื่องแรงด้วย 177 ม้านะครับ ราคาป้ายแดงคันนี้นะครับ 900,000 วันนี้จัดให้คุ้มๆเลยครับ 489,000 บาทเท่านั้น เอาไปใช้กันครับ คันนี้คุ้มค่ามากๆ ผ่อน 9,000 รายได้ 18,000 ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนี่เลยครับ คันนี้คุ้มๆนะครับ มาดูเลยเส้นสายรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนแบบนี้นะครับ ชุดไฟตัดหมอกสวยๆ เท่ๆ มีให้ กระจังหน้าสวยๆ เลยครับนะครับ ตัดด้วยโลโก้ Isuzu ชัดเจนแบบนี้เลยเป็นขอบโครเมียมเนี่ยฮะไฟไม่แตกไม่ร้าว ผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถสวยๆ เดิมๆนะครับ บริเวณฝากระโปรงสวยๆ คมๆ ตรงๆ ไม่ดุ้งไม่โดน นี่คือรถมือเดียวป้ายแดง ที่คุณต้องการที่คุณตามหารถทุกคันของเรานะครับคัดพิเศษเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสี เครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยน เล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ มั่นใจได้100%นะครับไปกันต่อเลย คันนี้นะครับจุดสังเกตนะครับ ตรงนี้เรามีเป็นโลโก้บาร์โค้ดตรงนี้ หมายความว่าคันนี้ตรวจสภาพนะครับจากรถโดนใจเกรด 5 ดาวเกรด A มาเรียบร้อยแล้วนี่นะฮะ pause รูปไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอตรงนี้ไป search ใน Google Lens ได้เลยนะครับ ขึ้นข้อมูลของรถคันนี้ทันที นี่เลยครับ รถนะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดที่ไม่สะดวกเข้ามาดูรถนะครับ ก็สามารถดูรถคันนี้ได้นะครับ แล้วก็เชื่อถือเชื่อมั่นในรถคันนี้นะครับ มั่นใจได้100%เลย ออปชั่นเป็นยังไง เชิญครับ คันนี้นะครับ ได้เป็นรุ่น Z Prestige ไม่ธรรมดาแน่นอนนี่ ภายในนะครับ เบาะหนังได้เป็นเบาะหนังพรีเมียมสวยๆนะครับไล่เรียงกันไปบริเวณพวงมาลัยนะครับ ได้เป็นแบบ multifunction ปรับได้ 2 ทิศทาง เครื่องเล่นนะครับ หน้าจอทัชสกรีนพร้อมกล้องถอยมาให้เรียบร้อย คันนี้ได้ Air Auto ด้วยนะครับ คันนี้ที่สำคัญที่สุดเลยคือความประหยัดครับ เกียร์ manual 6 speed โอ้โห ประหยัดมาก D-Max นะครับ D-Max เกียร์ธรรมดาบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เป็นเกียร์ธรรมดาที่ไม่ธรรมดานี่นะครับ คุ้มค่าราคาประหยัดรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ เอาไปไม่ต้องลุ้น เอาไปไม่ต้องซ่อม เอาไปใช้อย่างเดียวครับ คันนี้สวยคุ้มค่าลงตัวแน่นอนนะครับ ได้เป็น Z Prestige นะครับ โอ้โห คุ้มมาก ใครหาสีดำมีสีดำให้คันนี้นะครับ จัดไปเลยครับ 489,000 บาทเท่านั้นนะครับ ไมล์ 90,000 เท่านั้นเอง รถสวย รถคุ้ม คุณภาพดี จัดไปเลยอยากได้สีดำคันนี้เลยนะครับ สุดท้ายคันนี้นะครับ ตรงหน้าเราตรงนี้นะครับ ได้เป็น D-Max 1.9Z นะครับ คันนี้ได้เป็น 1.9Z นะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ ได้ปี 18 ด้วย คันนี้ได้ปี 18 นะครับ ราคา 519,000 บาทเท่านั้น นี่ เอาคันนี้ไปใช้กันนะครับ ผ่อน 9,800 เท่านั้นเอง รายได้ 20,000 ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำ อยากได้สีบรอนซ์เงินมาดูใกล้ๆครับคันนี้นะครับ BD ยังไง มาเลยฮะ คันนี้นะครับ ข้อสังเกตคือเราจะได้ เป็นเกียร์ออโต้นี่นะครับอยากได้ 4 ประตูออโต้ยกสูง คันนี้มีแล้วนะครับพวงมาลัย multifunction สไตล์สปอร์ตเลย หุ้มหนังให้เรียบร้อยนะครับ cruise control มีให้ คันนี้ออปชั่นดีอีกอย่างหนึ่งนะครับมีตัวควบคุมความเร็วตอนลงทางลาดชันก็มี นะครับมีตัวควบคุมความเร็วนะครับมี auto start stop engine option มีเพิ่มให้นะครับคุ้มค่ามากๆเลย ประหยัดด้วยคันนี้นะครับโอ้โหใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับรุ่น 1.9Z คันนี้ไม่ธรรมดาได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมด้วยนะครับฟรีดาวน์ไปเลย ผ่อน 9,800 รายได้ 20,000 ซื้อคนเดียว จบไม่ต้องค้ำนี่นะครับ รับ D-Max คันนี้ไปใช้กันนะครับ ได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมสวยๆ ตึงๆ ไม่ยุบไม่ขาดอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลย แบบนี้นะครับ เดินทางใกล้เดินทางไกลจะเป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับ ขายของนะครับ หรือว่าจะเป็นเรียกว่าเดินทางกับครอบครัวก็ได้นะครับ คุ้มค่ามากๆ หน้าฝนแล้วบางซอยมีน้ำท่วมขัง รถยกสูงก็ถือว่าได้ประโยชน์นะครับ เอาละวันนี้นะครับเรามาอัปเดตสต็อกนะครับในโซน A ของเรานะครับยังมีรถให้เลือกมากกว่าอีก 400 คันนะครับรอคุณอยู่นะครับใครสนใจนะครับเบอร์โทรด้านล่างทักมาได้เลยตอนนี้นะครับรับประกันความคุ้มค่าเลย วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับสำหรับรถกระบะสวย ๆ คันถัดไปเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกเป็นรายคันนะครับในคลิปต่อ ๆ ไป วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับการติดตามวันนี้วีดีเซลไปแล้วครับ สวัสดีครับ